สวัสดีครับ วันนี้ 18 มกราคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ บ่ายๆของวันนี้เราทำงานที่สนามหรือว่าทำงานที่สวนไม่ได้ แดดร้อน ก็เลยมาทำนาดำเนินการพลิกกองปุ๋ยกองนี้ต่อนะครับ ซึ่งแต่เดิมนั้นนี่กองปุ๋ยกองนี้เราทำไว้ได้ประมาณ 8-9 วันแล้ว แล้วเราก็ทำการหมักจุลินทรีย์น้ำหมักอะไรต่างๆ มาถึงวันนี้เราก็เลยจะทำการพลิกกองนะครับ นี่คือขั้นตอนการพลิกกองนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่า 8 วันผ่านไปนั้นมาดูสภาพของ ปุ๋ยหมักของเรานะครับ จะเห็นว่า ร้อนเผาเลยนะครับ เอามือด้านหลังแตะดูอย่างนี้จะรู้สึกว่าร้อนเผาเป็นเพราะว่าจุลินทรีย์กำลังทำการย่อย จุลินทรีย์ที่ทำการย่อยนี้ก็จะมีหลากหลายชนิดนะครับ จุลินทรีย์ทั้งไตรโคเดอร์มาด้วยและจุลินทรีย์แบคทีเรียอื่นๆเราก็เอามาใส่ นี่คือการทำปุ๋ยแบบผสมผสานและเป็นปุ๋ยคุณภาพที่เราสามารถที่จะ บรรจงทำได้นะครับว่าเราจะทำปุ๋ยชนิดนี้สำหรับต้นทุเรียนอายุเท่าใด ต้นเล็กเราก็จะปรุงปุ๋ยอีกแบบหนึ่งต้นโตละแบบหนึ่งต้นเอาดอกต้นเอาลูกเราก็จะปรุงอีกแบบหนึ่ง สำหรับวัสดุที่เราใช้ในการปรุงหลักๆก็จะมีบรรดาหมัก ขออภัยครับแกลบ ขี้วัวเศษอาหารจุลินทรีย์ขี้เถ้าหน้าดิน แล้วก็เปลือกไข่อะไรต่างๆรวมทั้งจุลินทรีย์นานาชนิดที่เราเอามาใส่นี่มาดูตรงนี้ครับ ในกระมังนี้ก็จะเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์สุดยอดของเชื้อนะครับที่มีอยู่หลายชนิดในนี้นะครับรวมทั้งธาตุอาหารน้ำหมักอะไรต่างๆอยู่ในนี้ เราทำการเอาน้ำหมักตัวนี้แหละที่เป็นสุดยอดของอาหารและจุลินทรีย์นี่ไปรดกองปุ๋ยหมักไว้แล้วใน ช่วง 7-8 วันที่ผ่านมาวันนี้เราพลิกกองเสร็จเราก็จะเอารดอีก ทำอย่างนี้เป็นชั้นๆไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนวัตถุดิบต่างๆนะครับถ้าหากว่าเรามีเราก็เอามาใส่ได้ สำหรับทุเรียนต้นเหล่านี้นะครับนี่ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็นทุเรียนบ้านซึ่งเราปลูกไว้เพาะไว้ตรงนี้ใส่ถุงดำไว้ก็ปีกว่าแล้วครับแต่ว่าเป็นที่น่าอัศจรรย์ว่าปุ๋ยหมักเหล่านี้เราใช้เพียงน้ำหมักของเราแบบนี้นะพ่นใส่เท่านั้นเอง แต่ว่าไม่ตายนะครับและระยะหลังเราก็ไม่ค่อยได้รดน้ำจนถึงขณะนี้มกราเนี่ยเขายังอยู่ได้น่าจะเป็นเพราะว่า รากแก้วของเขานั้นทะลุถุงดำลงไปสู่ดินแล้วและตรงนี้ก็เก็บความชื้นไว้ได้เยอะเราจะเก็บไว้เพื่อที่จะเอาปลูกเสริมต้นและทำการต่อยอดเสริมยอด อีกทีหนึ่งเอาไว้สำหรับผู้ที่สนใจตอนนี้ยังไม่มีเวลาเสียบยอดนะครับเราก็จะเก็บไว้ก่อน สำหรับทุเรียนบ้านเหล่านั้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ เราก็จะทำกิจวัตรประจำวันของเราในภาคบ่ายๆร้อนๆวันนี้ก็คงจะทำการพลิกกองปุ๋ยหมักอย่างนี้ไปเรื่อยๆ พลิกเสร็จแล้วก็จะเอา วัสดุมาใส่แล้วก็จุลินทรีย์รสพอคลุกให้เข้ากันได้หมาดๆเราก็จะเอาผ้านั้นมาคลุมไว้ เราก็จะทำอย่างนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆ ทำไปใช้ไปนะครับโน่นสถานที่เราจะเอาไปใช้ก็สวนทุเรียนของเราด้านหลังบ้านทำไปใช้ไปเกษตรอินทรีย์นะครับ เราก็ต้อง ขยันเอาใจใส่แล้วก็ สังเกตดูแลนะครับทำไปใช้ไปนี่คือการลดต้นทุนการผลิตที่ ลดความกังวลแก่ เราชาวสวนทุเรียนถ้าหากว่าเราสามารถทำทุเรียน โดยลดต้นทุนของปุ๋ยและยาได้เนี่ยก็ ถือว่า เป็นสิ่งที่ สบายใจครับ อย่างของเราเราก็ทำไปใช้ไป เราก็ไม่เดือดร้อนเรื่องปุ๋ยยาเพราะว่าเราทำเองทั้งหมด โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็พบกันเท่านี้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ที่นี่จังหวัดบึงกาฬ